ประสาทตาก็ไม่มีทีนี้ นะ ที่เรียกในที่นี้ว่าจักขุ เมื่อไม่มีจักขุคราวนี้ก็ไม่มีจักขุวิญญาณอย่างที่ว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มทางที่ตา เพียงแต่ว่า ไม่มีหรอกไอ้ที่จะพ้นโดยการ ทำลายเฉพาะกรรมที่สร้างประสาทตา นะ คนเจริญวิปัสสนาถ้าปัญญาเกิดจริงนะครับ นะปัญญาเกิดจริงจะเห็นโทษของนามรูป นะ ทั้งหมดนั่นแหละ ไม่มีหรอกไอ้นามรูปนี้ดีเอาไว้ ไอ้นามรูปนั้นไม่ดีไม่เอาไว้ ไม่ดีเหมือนกันหมด ทำไมถึงว่าไม่ดีเหมือนกันหมดไม่ดียังไงมันเหมือนกันหมดยังไง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น พอเห็นอย่างนี้แล้วนะครับไอ้ความยินดีในอารมณ์ทั้งหลายก็หมดไปเพราะอารมณ์ภาพที่เห็นทางตาเสียงที่ได้ยินทางหูเป็นต้นอ่ะมันก็คือนามรูปทั้งนั้นความยินดีในอารมณ์มันก็หมดไป นะพอหมดความยินดีในอารมณ์นะครับ การกระทำจะเป็นกรรมก็ด้วยอาศัยตัณหาที่ยินดี นะ พอกรรมสำเร็จลงอาถึงได้สร้างผลของตนต่อไปแต่ที่ตัณหาที่เป็นสหาย ผู้กระทำร่วมกันนะ กับกรรมนะครับไม่มีซะแล้ว นะการกระทำของเราก็เลยไม่มีผล ไม่มีวิบาก นะเป็นอันว่าไม่มีการสร้างประสาทตาไม่มีการสร้างประสาทหูประสาทจมูก ไม่สร้างหมดเลยไม่ใช่เฉพาะประสาทตาเท่านั้น นะครับ ถ้าหากว่าไม่สร้างประสาทตาเท่านั้นก็หมายความว่า คนนั้น หมดความยินดีเฉพาะรูปารมณ์ นะแต่ว่าสัทธารมณ์เป็นต้นยังยินดีอยู่เสียงต่างๆยังยินดีอยู่ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดปัญญาจริงนะมันจะไม่ยินดีทั้งหมดนั่นแหละ เราเห็นว่าประกอบด้วยไตรลักษณ์ด้วยกัน นะจะมีไตรลักษณ์เฉพาะไอ้รูปารมณ์อะไรอย่างนี้ได้ยังไง สัทธารมณ์อะไรมันก็มี <laughs> มันเป็นสาธารณะ นะครับไม่สร้างหมดแต่ว่าในที่นี้ท่านพระนาคเสนยกเฉพาะทางตา มาแสดงเท่านั้นเองนอกนั้นไม่จำเป็นต้องพูดแค่นี้พระเจ้ามิลินก็เข้าใจแล้ว ว่าจะพ้นทุกข์กันโดยประการยังไงนะครับ <coughs> พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว นะคือยอมรับคำตอบของท่าน มีอะไรสงสัยใครจะไต่ถามบ้างไหมครับ อย่างท่านทั้งหลายเกิดมาแล้วนะครับไม่ชอบเลยความแก่นะครับ ไม่ชอบเลยความแก่นะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยโอ้เกลียดความแก่ที่สุด นะ ขนาดว่าเขาพูดชมลมๆแรงๆตัวเองก็รู้อยู่ว่าไม่จริงแต่ก็อดพอใจไม่ได้ นะ เช่นก็ สมมติอายุสัก45พอก็บอกว่า อายุ45พอก็บอกว่าอะไรกันไม่เชื่อหรอก45อย่างเก่ง30ตอนนั้นนะ แค่นี้พอใจ คือว่ากลัวแก่ นะครับ <coughs> นะ แล้วก็แปลกๆนะ ถ้าหากว่า ก็คือชอบความเป็นหนุ่มเป็นสาวเปล่งปลั่งอ่ะ สักอายุ16 17อะจะต้องบอกก็ว่า19 20แล้ว นะครับ ถ้าอายุไปสัก25 26ก็จะบอกเขาแค่ว่า22 23นะหลอกตัวเองก็เอา นะครับแต่ถ้าอายุมากๆ45จะบอกเข้าไปว่า50 55ไปเลย เขาจะได้บอกเขาจะได้พูดว่า เอ๊ะไม่มีทางถึงหรอก <laughs> อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ถ้าเราไม่ชอบความแก่เราควรทำยังไง ถึงจะไม่แก่ มีอย่างเดียวตอนนั้นนะคืออย่าเกิด เกิดแล้วไม่แก่มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นยอมรับความจริงเสียการยอมรับความจริงเป็นเหตุให้เราไม่เครียด นะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่คลอยไปเป็นไปตามความเป็นจริง
ทำไมคำนี้เรียกว่าจักขุสัมปัสสะ เราจับ
เช่นเดียวกับโพชฌงค์นั่นแหละ แต่พอไปเติมกับคำอื่นมีอยู่ข้างหน้าก็เป็น สติสัมโพชฌงค์ แทนที่จะเป็น สติโพชฌงค์นะ มัน สติสัมโพชฌงค์ก็แปลว่าโพชฌงค์ที่ดีงามคือสติ ไอ้สัมใส่เข้ามานะ ในความหมายว่ายกย่องนะครับ ในกรณีนี้นะครับแทนที่จะจักขุผัสสะเป็นจักขุสัมผัสสะ สัมในที่นั้นแปลว่าด้วยดีนะครับการกระทบด้วยดีทางตา ถ้าแปลนะครับ ก็เรียกว่าจักขุสัมผัสสะไปเอาก็จริงๆก็คือผัสสะนั่นแหละองค์ธรรมนะครับ
ร้อย ท่านหมายถึงเป็นปริยัติ ใช่ไหมคะ ถึงว่าการปฏิบัติเนี่ยมัน
ก็หมดแล้วนี่ หมด
รูปมาก็เสีย
คือมันเป็นอย่างนี้นะ การเวลาที่ตาเราเห็นภาพนะ ขณะนั้นเป็นการต่อสังสารวัฏก็ได้เป็นการตัดก็ได้ นะ อย่างไรต่ออย่างไรตัด ทราบไหม ถ้ามีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ ว่าที่เห็นน่ะเป็นหญิงเป็นชายเป็นคนเป็นสัตว์ อย่างนี้ต่อสังสารวัฏ
ชอบไม่ชอบเป็นรูป
นะครับ เพราะถ้าเห็นอย่างนี้ก็จะถูกความยินดียินร้ายครอบงำไม่มีหรอกถือเอานิมิตอนุพยัญชนะแล้วไม่มีความยินดียินร้ายครอบงำไม่มี เพียงแต่ว่าความยินดียินร้ายมันสงบนักอาจจะยังไม่ถึงเพราะจิตใจของเรามันหยาบ อยู่ยังไม่ได้การอบรม นะถ้าหยาบหยาบอ้าวก็รู้ได้นะครับ แต่ยังไงยังไงต้องมีความยินดียินร้ายครอบงำถ้าจะตัด ก็ต้อง โดยประการตรงข้ามคือไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำนะโดยทำยังไงก็ไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ ถ้าไม่ถือนิมิตอนุพยัญชนะเราจะทำยังไง อยู่ดีๆจะไม่ให้ถือได้หรอเคยถือกันมาแต่ไหนแต่ไร นะ
นามรูป
นะ นิมิตอนุพยัญชนะก็คือถือเกินเลยจากความเป็นจริงความเป็นจริงก็คืออะไรคือนามรูป เพราะฉะนั้น ถ้าเห็นอยู่แต่ว่าไอ้รูปอารมณ์มันก็สักแต่ว่าเป็นรูปไอ้การเห็นก็สักแต่ว่าเป็นนาม ถ้าอย่างนี้แล้ว คราวนี้ความ ยินดียินร้ายจะไม่ครอบงำเขาเรียกว่าเป็นเพราะไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ อย่างนี้แหละเรียกว่าตัดแต่ค่อยๆตัด นะครับ ไม่ใช่ตัดฉับ นะไม่มีหรอกตัดฉับอย่างเราอะเพราะอะไรเพราะมีดของเราอะทื่อซะเหลือเกิน นะครับต้องแต่ว่าการเห็นอย่างนี้เป็นการค่อยๆรับมีดไปในตัว ด้วยนะครับ เขาถึงได้บอกว่าจะเป็นพระอรหันต์ปกตินะครับต้องรับมีดกันเท่าไหร่แสนกัปนะ <laughs> ถึงจะคมกล้าตัดได้เฉียบเลยนะ <laughs> แต่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหมนะ สี่อสงไขยเพิ่มอีกแสนกัป
แล้วที่นั่น จะต้องมีปัจจัย
มี
นะคะไม่ได้เริ่มต้นนะ
คือว่า ถ้าไม่มีปัจจัยมา ฟังธรรมแบบนี้ไม่ได้ ก็จะเกิดความอึดอัดคือความไม่บันเทิงขึ้นใจมันจะไปที่อื่น นะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวอนิจจังเดี๋ยวทุกขังเดี๋ยวอนัตตา นะเดี๋ยวเกิดมาแล้วก็ต้องแก่คนเรามีความตายเป็นที่สุดแล้วโอ้มันไม่น่าฟังอ่ะ นะครับ นะอุตส่าห์เข้าวัดมาเพื่อจะให้เกิดความสบายใจมาเที่ยวพูดอะไรฟังก็ไม่รู้ นะก็ไม่จะไม่มาฟังแต่ถ้าฟังและบันเทิงได้ มีปัจจัยแน่ๆ สั่งสมมาแน่ๆไม่ใช่น้อยด้วยนะ เพราะธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทวนกระแสตัณหา คิดดูอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่าน อุปติสสะที่ต่อมาคือพระสารีบุตรนะ ท่านไปเจอพระพุทธเจ้าแล้วไปชักชวน นะ อาจารย์ของท่านสัญชัย ให้ไปหาพระพุทธเจ้าไม่ไป นะ แล้วก็บอกว่าเธอเป็นคนมีปัญญาฉลาดเธอก็ไปหาพระ สมณะโคดม นะคนที่ไม่ฉลาดคนโง่เขาจะมาหาเรา แล้วก็ถามว่า คนโง่กับคนฉลาดอย่างไหนมากกว่ากัน อุปติสสะ ท่านอุปติสสะบอกว่าไม่อาจจะมาเปรียบเทียบกันได้ นะคือคนฉลาดในโลกนี้มีอยู่น้อยนิด แต่คนโง่นะมีอยู่จำนวนมหาศาล นะครับในโลกนี้ นะเพราะฉะนั้น แต่การที่เรายินดีฟังธรรมของพระพุทธเจ้าหลังจากที่ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะครับ ภาคภูมิใจได้ว่าเราเป็นคนฉลาด อ้าวจริงๆนะ ไม่งั้นมันจะเบื่อ มีอย่างเดียวตอนนั้นคือปัญญาที่ฟังแล้วเข้าใจเป็นเหตุให้เราไม่เบื่อ นะและคนชื่นชมปัญญานะมันมีเป็นคนที่มีเชื้อเป็นบัณฑิตแสวงหาปัญญา นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีปัจจัยมาแน่นอนไม่มีไม่อยากฟังนะ จะไปที่อื่นนะครับไอ้ที่เขาพูดให้เกิดความบันเทิง นะ ที่ไหนดีล่ะ นะครับแหมเกือบทุกแห่งนะครับ วัดธรรมกายนี่ก็ได้ นะมีแต่เรื่องบันเทิงนะคนชอบอกชอบใจมีแต่ดีๆทั้งนั้น จะทำบุญขนาดนี้นะจะได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแน่นอนไปอยู่ที่เมืองนิพพานไปที่นั่นแล้วก็ไม่แก่ไม่ตายเป็นหนุ่มเป็นสาวไปตลอด ได้เฝ้าได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าทุกวันพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่นเป็นอมตะ นะพวกเราก็จะเป็นอมตะกันหมดใครมัน ชอบสิ
ท่าน เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนสูตรเลยนะธรรมกายอ่ะ
คนเรา เปลี่ยนแล้วล่ะ
ก่อนไปก็บอกว่าทำทานอะไรจะได้ไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหมดเลย
อ๋อ
โอ้โห
นั่นแหละคนชอบ ไม่ต้องไปถึงธรรมกายหรอกนะครับวัดต่างๆเวลาจะ เกิดต้องการขึ้นมาดูแต่คำพูดนะ วัด แถวแถวหลักสี่นะครับ ทำบุญถ้า 4,000 นะก็จะได้เกิด เป็นเทวดาแต่ แค่ภูมิเทวดานะ แต่ถ้าหากว่าสูงกว่านั้นหน่อย นะเป็นจาตุมหาราชิกาเนี่ยก็ควรจะสัก 6,000 ถึงจะเป็นหลักประกันได้ ถ้าไปถึงดาวดึงส์ 10,000 อะไรอย่างเนี้ยฟังแล้วมันโอ้มันเกิดความรังเกียจจริงๆเลย นะ คนพูดเนี่ยก็เป็นพระและทำไมถึงพูดกันอย่างนี้ก็ไม่รู้ นะ นี่แหละเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้ผลนะ ถึงได้กล่าวแล้วว่าคนโง่นะมันมากกว่าคนฉลาดไง นะช้อยก็ชอบแบบนี้นะครับ ไม่มีความคิดอ่านเป็นของตัวเองไม่มีปัญญาในอันที่จะวินิจฉัยเหตุผล พอพูดให้เคลิ้มก็เคลิ้มตาม พอเคลิ้มแล้วก็เป็นอันไม่เป็นตัวของตัวเองหรอก นะครับ
อาจารย์ครับ ใน มหายานที่เขาบอกว่ามีดินแดนที่ว่าพุทธเกษตร โดยมีอมิ พุทธ พระเจ้าเป็นผู้ที่คอย
ครับ
คนที่ไป
พุทธเกษตรนั่นแหละครับ
การนั้นแล้วก็ พัดไป ถึงนิพพานเราจะไปใช้ได้ไหมครับ
เพราะว่าพวกธรรมกายเนี่ยก็เอามาจากนี้นะครับ แต่ดัดแปลงคำพูดให้กลมกลืนกับ ทางนิกายที่เรานับถือซะหน่อยคนจะได้ยินดีฟัง นะแทนที่จะพูดเป็นพุทธเกษตรเขาก็พูดเป็นแดนนิพพานอายตนะนิพพาน อย่างนั้นนะครับ นะ มันเป็นเรื่องของการหาสมาชิก นะ ทางอาจริยวาทที่เราเรียกว่ามหายานไม่บริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้น นะครับ ตอนออกจากชมพูท มัชฌิมประเทศชมพูทวีปไปจะเผยแผ่ที่อื่นนะจากที่ไหนก็ตามนะครับ เพื่อที่จะให้เขานับถือโดยเร็วก็ไปประยุกต์ คำสอนสมัยให้กลมกลืนกับไอ้ที่เขานับถืออยู่เดิม นะครับอย่าไปกระทบกระเทือนไม่งั้นเขาจะไม่ยอมรับ นะ อย่างไปทางจีนระหว่างนั้นจีนนับถือเต๋าอยู่ นะครับ ก็ไปในลักษณะที่ ปรับปรุงนะครับ เป็น เขาเรียกว่าภูตตตาวาทิน เพราะเต๋าเนี่ยเขามีอะไรนะเป็นตัวเดิมแท้อยู่เป็นธาตุแท้อยู่ นะศาสนาของเราก็ถูกปรับให้มีธาตุแท้อย่างนั้นเหมือนกัน นะเรียกซะ ใหม่ว่า ไอ้จิตเดิมแท้พวกนี้จะไปแตกเป็นนิกายเยอะแยะอย่างเซนนี่ก็อยู่ในนี้นิกายเซน นะไอ้เข้าถึงเซนได้ก็คือจิตเดิมแท้ท่านพุทธทาสท่านแปลว่าอย่างนั้นนะก่อน แต่หมายถึงอันเดียวกันนะคือไอ้ตัวการเนี่ยธาตุแท้เนี่ย ทางทิเบตยิ่งแล้วใหญ่เลยแม่ยึด นะ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสปฏิเสธไว้ในตำราทางฝ่ายเราว่าไอ้ของเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีหรอก ฮะมันมีแต่ว่า ปัจจัยธรรมมันก็เกิดขึ้นหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ต้องหมดไปเป็นธรรมดาไอ้ของเดิมแท้ยั่งยืนจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน ไม่ยอมเกิดไม่ยอมดับอะไรมันไม่มี เราเรียนเราก็เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของทิฏฐิอย่างเดียวนะครับ ไม่ควรถือเป็นสาระ มหายาน มาสามสาย นะทีแรกก็ภูตตตาวาทิน นะ วาทินก็วาทะนั่นแหละวาทะกล่าวถึงสิ่งที่มีอยู่จริง นะพวกนี้จะเป็นพวก กลายเป็นนิกายมันตรยานที่ทิเบตนับถือ แล้วก็มาเซนที่จีนหรือญี่ปุ่นนับถือ เป็นต้นนะครับ แล้ววิชยานวาทิน นะ วิชยานวาทินนั้นพวกนี้เชื่อวิญญาณ มีคล้ายๆภูตตตาวาทินนะแต่เป็นวิญญาณ นะ แล้วก็ สุญญตวาทิน พวกนี้ปฏิเสธว่าอะไรอะไรก็ไม่มี แล้วก็โต้กันนะ โต้กันในระหว่าง อันนี้กายหลักนะครับสามสายซึ่งแตกไปเป็นนิกายละเอียดละเอียด นะสาขาต่างๆอีกมากมายรวมแล้วประมาณ40กว่านิกาย นะครับ อย่าง พวกวิทยานวาทินก็พูดอย่างนี้นะ ไอ้ความฝันนะไม่มีก็จริงแต่บุคคลผู้ฝันจะต้องมีจริง นะ สุญญตาวาทินก็บอกว่าอย่างนั้นก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความจริงความฝันก็ไม่มีบุคคลผู้ฝันก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างว่างเปล่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ของมารยา มายาว่างั้น <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะ ปรัชญามหายานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็น ประเภทที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นะเปรียบเหมือนว่า คนถูก ศรยิงศรเสียบอกอยู่ก็นะมีคน ยิงเอาศรเสียบอกอยู่ นะ ศรเสียบอกแทนที่จะรีบ นะจัดการเกี่ยวกับไอ้ศรที่ปักอกอยู่เอาศรออกรักษาบาดแผลอะไรเนี่ยถามอยู่อย่างเงี้ยใครยิงเราอ่ะมันชื่ออะไร พ่อแม่ชื่ออะไรบ้านช่องมันอยู่ที่ตรงไหน นะเพราะเหตุไรมันถึงได้คิดยิงเราเราไปทำอะไรมันอะไร นะครับแทนที่จะจัดการรักษา นะอันนี้ฉันใด สัตว์ผู้เกิดมามีทุกข์ท่วมทับอยู่ แล้วก็ยังมาเที่ยว พูดไอ้ปรัชญาอยู่นะครับอะไรเป็นอะไรตายแล้วเกิดตายแล้วสูญ หรือว่าตั้งเกิดตั้งสูญหรือว่าจะเกิดก็ อะไร นะ พวกมหายานสงเคราะห์ <laughs> ประเภทนี้สอนเสียบอกแล้วเดี๋ยว <laughs> ไปถามนั่นถามนี่นั่นแหละคือว่ามันเป็นปรัชญาไปหมดนะครับ <coughs> ไม่เอาความจริงกันแล้ว พวกนี้จึงจะไม่มีการเจริญธรรมนะ พวกนับถือมหายานมักน้อยสันโดษหิริโอตตัปปะ อะไรอะไรไม่มีทั้งนั้นพระวินัยก็ไม่เอานะครับท่านทั้งหลายจะเห็นว่าพระเล่งวัดเล่งเนยยี่ปลูกผักกินเอง รับเงินรับทองจับจ่ายใช้สอยเหมือนฆราวาสทุกอย่าง และเป็นพระไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เอาเพียงเท่านี้นะครับ ตกลงถึงปัญหาที่เท่าไหร่ครับ ต่อไปเป็นปัญหาที่ 5ครับ
ถามโกติปัญญายนะปัญหาแปลว่า
แต่ว่าปัญหาเกี่ยวกับ ความปรากฏ เรื่อง อะไรนะเดี๋ยว ความ ที่สุดข้างต้นไม่ปรากฏนะครับ นี่ไง อยู่ในคำอธิบายหน้า171ปัญหาเกี่ยวกับความปรากฏแห่งปลายสุดชื่อว่าโกติปัญญายนะปัญหา ถามว่าปรากฏหรือไม่ปรากฏได้คำตอบว่าไม่ปรากฏ เอาละครับในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของ